สวัสดีพี่น้องกับสายๆนะครับวันศุกร์ที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับวันนี้ก็มาลุ้นนะครับใคร จะหมู่จะจ่าจะโชคดีนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับนี่แต่วันนี้เรามาอัปเดตนะครับอุโบสถของวัดบุญอนันธนสารนะครับ ให้พี่น้องนะครับได้ชมกันนะครับตอนนี้ทีมงานช่างนะครับช่อฟ้าใบระกานะครับก็ขึ้นไปติด ช่อฟ้าแล้วนะครับข้างบนนะครับนี่ ส่วนทีมงานช่างด้านล่างก็ ทำการ เตรียมเทพื้นนะครับแล้วก็ ก่อกำแพงแก้วนะครับโดยรอบอุโบสถ ตอนนี้ก็เทพื้นได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ยังเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกนะครับไม่สามารถที่จะเอารถโม่ปูนเข้ามาได้นะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดโดยรอบนะครับสำหรับอุโบสถ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับก็ได้มาอัปเดตนะครับ นี่ ตัวหัวนาคนะครับตัว ปีกนกนะครับอ่าสวยงามเลยนะครับพี่น้องข้างบนนะครับที่เห็นก็จะเป็นช่อฟ้านะครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับ สองชั้น ส่วนพื้นที่โดยรอบอุโบสถนะครับ ทางด้านใต้ ก็ยังไม่เท ปูนนะครับเพราะว่ารถ เข้าน่าจะยังเข้าไม่ได้นะครับโดยพื้นที่โดยรอบยังเปียกอยู่นะครับ ส่วนบันไดนะครับตอนนี้ก็ได้เทเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ บันไดขึ้นเก้าขั้นนะครับ ส่วนทางด้านในนะครับทีมงานช่างที่ว่ามาติดตั้งนะครับทางด้าน บัวนะครับประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็บัวโดยรอบฐานอุโบสถนะครับก็กำลัง ปฏิบัติงานนะครับ อ่านะครับนี่ทีมงานช่างนะครับ <laughs> จัดไปเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคเอาเอาให้เสร็จก่อนฝนใหญ่มาอีกนะ <laughs> กำลังกำลัง <laughs> เดี๋ยวเร็วนี้แหละ รีบปิดหลังคาคืนให้เขานะ <laughs> ก็มาอัปเดตนะครับให้พี่น้องดูกันยาวๆนะครับสำหรับวันนี้ ทีมงานช่างครับสามทีมนะก็ระดมทีมกันนะครับ กระหน่ำใส่อุโบสถกันเต็มที่เลยนะครับคาดว่าแล้วเสร็จก่อนออกพรรษาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับ การสร้างอุโบสถของวัดบุญอนันธนสารของเรา